สำหรับชาวราศีเมษเรื่องของความรัก ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เจ็บเพื่อจบแล้วเริ่มต้นใหม่ ใครที่กำลังรอฟังสัญญาณจากจักรวาล อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ บอกเลยว่าสำคัญมาก สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาวราศีแห่ง นักรบมีความเป็นผู้นำ แต่หลายๆครั้ง ความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป มันก็กลายเป็นว่าทำให้เรา หาคู่ยาก สำหรับในช่วงเดือนนี้อะไรที่มันรู้สึกว่า ต้องตัดสินใจเนี่ย หรือว่ามันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้ถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้โทรหาหมอดูที่ราคา ชาวราศีเมษบอกเลยว่าช่วงนี้เนื้อฉ่ำมาก ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรี ออร่าความหนุ่มความสาวมันออกมาพังงาดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องกูรีกูจอ ดูเรื่องของอะไร การแต่งเนื้อแต่งตัวผมเผ้าอะไรที่มันควรจะจัดการต้องจัดการ เพราะจะมีใครบางคน เข้ามาหาชาวราศี นี้แน่นอน ถามว่าเป็นคนแดนใกล้แดนไกลแหละอาจารย์เทพ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่หรือบางท่านอาจจะเจอกันแล้วรู้สึก ดีใน ที่ทำงานเดียวกัน หรือบางท่านอาจจะเป็นเซลล์ต้องไปติดต่อพบปะผู้คนมันก็ทำให้เรา มีโอกาส ที่จะได้เจอ คนที่ตามหามานานอาจารย์แต่หนูไม่ได้ตามหานะมันมาเองที่ผ่านมามันมาเองแต่เฮี้ยทุกคนเลยอาจารย์เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องความรักมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น The Temperance ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Star หรือบางท่านอาจจะกำลังคบพูดคุยอยู่กับคนที่อยู่แดนไกล แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ popular แต่เราก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆสถานการณ์บางสถานการณ์ จะต้องทำให้ชาวราศีนี้ตัดสินใจอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักหลายๆท่าน มีความสัมพันธ์แบบไม่มีสถานะ หรือหมายความว่ามาเร็วไปเร็วอ้ำเร็ว อำอะไรของมึงวะอำอะไรวะปี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะพลั้งพลาดได้ไหมมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ย เสน่ห์ที่เรามี ออร่าที่มันผุดออกมามันก็ดึงดูดเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังไม่สมควร ก็ยังไม่ต้องแก้ผ้า นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี นี้เนี่ย ท่านที่กำลังมีปัญหากันอยู่เดี๋ยวก่อน ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ 094 419 8566 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ อันนี้ดูดวงเบอร์เมื่อกี้ดูดวงสำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ 094 781 4568 เบอร์นี้อาจารย์จะขอเอาไว้สำหรับเบอร์ VIP นะเฉพาะ VIP เท่านั้นจะเป็นกลุ่ม VIP ถ้าท่านใดซื้อกระเป๋าปุ๊บก็ได้อยู่ในกลุ่ม VIP แล้วมีอะไรบ้างล่ะอาจารย์ VIP เอานะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เนี่ย เรื่องของคนที่เข้ามาแล้วรู้จักรู้ใจเหมือนคุ้นเคย กันมานานอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะว่ากันแบบนี้ส่วนท่านที่แต่งงานแล้วล่ะอาจารย์ขึ้นเสาลงเรือนระวังเรื่องของ ระยะทาง หรือบางท่าน <coughs> อยู่กันแบบ อยู่กันคนละที่อยู่กันคนละฝั่งอยู่กันคนละฟากแล้วรู้สึกไม่สบายใจเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความไม่สบายใจมันเกิดขึ้นได้ แต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่า บางครั้งเราก็ต้องมีเหตุและผลจากความรู้สึกของเรานะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักเนี่ย อาจารย์ดูแล้วว่า ชาวราศี เมษถ้ารักแล้วเขาก็จะทุ่มเทให้เต็มที่ ถ้ารักแล้วอะไรก็ได้ที่เขา สามารถเสียสละได้เขาก็จะทำเพื่อคนที่เขารักนะส่วนเรื่องของสุขภาพคนรักหรือบางท่าน อาจจะต้อง ได้ยินข่าวคราว อาจจะพาผัวไปเช็คอาจจะพาเมียไปเช็คสุขภาพต่างๆแล้วก็ได้ยินอะไร ผลตอบรับออกมามันไม่ค่อยทำให้เราสบายใจเท่าไหร่แต่ อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการต้องจากลากันเป็นเรื่องปกติอาจารย์จะได้พ่อมึงตายมึง นะเอาเป็นว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาส่งสัญลักษณ์แบบนี้ ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ ไม่แนะนำให้ปล่อยปลา ไม่แนะนำให้ปล่อยนก แต่หมายความว่า ซื้อชุดสังฆทานที่เป็นจีวรดูสิหรือว่าอะไรก็ได้เป็นเทียนก็ได้ เพื่อจะส่องแสงสว่างขึ้นมาใหม่ อ่ะว่ากันเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า ยังไม่จบไม่สิ้นแล้วก็อยากจะจบจะสิ้นหนูก็อยากจะมีผัวใหม่นะเอาตรงๆนะอาจารย์ แต่ไอ้เฮียไม่ใช่แต่ไอ้พี่ไอ้ อดีตผัวหนูคนเนี้ยมันไม่ยอมหย่าให้หนูว่ามันไม่รู้ยังไง ถ้าหย่ามันก็ต้องบอกว่ามันจะต้องอย่างงู้นมันก็ต้องอย่างนี้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของคดีต่างๆมันก็จะคลี่คลายไปอ้าวอาจารย์ ก็น่าจะมีเท่านี้อะไรก็แล้วแต่ไพ่ก็จะบอกเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นความแม่นยำอยู่ที่ 85 ถึง 90 ไม่มีแม่นไปกว่านี้ อะไรที่เราจัดการได้ต้องจัดการอารมณ์ไหนที่มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง <coughs> เริ่มต้นใหม่ เป็นคนใจเย็นขึ้นเป็นคนใจดีขึ้นอันนี้จะดีมากอ้าวหลังจากนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของ กระเป๋าตังค์ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ กระเป๋าสตางค์สุพิชยา รุ่นนี้ 13,900 เป็นรุ่นคลาสสิก ส่วนที่เห็นในตู้ทั้งหมดนี้ 29,700 ที่ราคาเป็นหนังอย่างดีเลยนำเข้าจากประเทศอิตาลี เพราะนั้นจะมีความใหญ่ความกว้างที่ขนาดเซนติเมตรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวเลขตกเลขมงคล ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่อ <coughs> อาจารย์ขอย้อนกลับไปใน ช่วงเวลาที่มันมีความสำคัญมาก ช่วงเวลานั้นส่งผลในเรื่องของชีวิตของอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยเป็นนักดนตรียังไม่ได้เป็นหมอดู ถามว่าศึกษาหมอดูมานานหรือยังอาจารย์เทพ จริงๆอาจารย์ชอบไพ่ยิปซีมาตั้งแต่อยู่ม.4 นะ ตอนที่ไปซ้อมดนตรีก็เจอรุ่นพี่นี่แหละเป็นนักกีตาร์เป็นนักดนตรีแล้วก็เอาไพ่ยิปซีเนี่ยมาเปิดดูกันในห้องซ้อมมันก็เป็นมันก็โอเคนะแต่อาจารย์ก็จำแกไม่ได้แล้วเพราะว่า มันเจอกันครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย ปี 2557 คล้ายๆในช่วงวันนี้ คล้ายๆกันเลยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหมือนกันเลย ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียววิธีการใช้กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ใช้ยังไงจำไว้ว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีสามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาเราได้การเปลี่ยนกระเป๋าหมายถึงเรากำลังเปิดประตูเพื่อ ต้อนรับความโชคดีเพื่อดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาเรา คุณคาเมดะบอกเลยจงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วเงินจะหาทางกลับมาหาคุณเองเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนบ้านเปรียบเสมือนโรงแรมเปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยให้กับเงินของเราถึงแม้ว่าเราจะใช้ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเขาจะหาทางกลับมาหาเราเอง ปีพศนั้นถ้าย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นนกหวีดตีนตบมือตบทุกอย่างมาครบหมดเหมือนตอนนี้เลยเหมือนตอนนี้เลย5 โมงเย็นของทุกๆวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยอาจารย์จะต้อง ออกจากบ้านช่วง5 โมงเย็น แล้วก็ขับรถตัวเองเนี่ยไปจอดไว้หน้าปากกลอกไม่สามารถที่จะเอารถ ส่วนตัวไปที่ทำงานได้เพราะว่าไม่มีตังค่าน้ำมันก็ประหยัดโดยการ นั่งรถตู้ มีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็นั่ง BTS ไปลงที่ศาลาแดง ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นปกติแต่ในช่วงนั้นแหละ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์ไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปลงที่สาวรีได้ ช่วงนั้นมีการกระทบกระทั่งกันค่อนข้างแรงและเริ่มมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางจาก มีนบุรีไปลงที่พระรามเก้านั่นแหละชีวิตของอาจารย์ที่เริ่มเปลี่ยนมา หนังสือเล่มนี้ไปเจออยู่ในซอกเล็กๆขณะที่กำลังเดินเข้าไปซื้อ ตั๋วรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ช่วงเวลาประมาณสัก5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมง หนังสือเล่มนี้ประจันหน้าอยู่กับอาจารย์ก็เดินเข้าไปเลยดูนาฬิกาประมาณ10 นาทีวะได้อยู่เว้ยได้อยู่อาจารย์ก็เดินเข้าไปในร้าน อ่านอยู่ สักพักเดียวด้านหน้าด้านหลังด้านกลางโอเควะเล่มนี้ไม่ซ้ำไม่เคยอ่าน ก็ซื้อมาในราคา150 บาทอ่านอยู่3 รอบในใจความเขาบอกว่า เงิน จะเลือก คนอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถเลือกได้ทุกอย่างวางแผนไว้แล้วมึงต้องไปอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ได้ไปอยู่ตรงนั้นบางคนถ้าไม่มีบุญพอสุดท้าย เราก็ไม่ได้สิ่งนั้นตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดวางไว้หมดแล้ว คุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานให้กับนักธุรกิจทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่า ทำไมท่านประธานเหล่านี้ทำไมคนรวยเหล่านี้ถึงหาเงินได้มากขนาดนี้แล้วก็มีโอกาสเขาก็ได้นั่งพูดคุยเขาบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่ง เพราะทุกคนใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วขออาจารย์เนี่ยซิปรูดได้ซิปรูดได้ นี่ เขียวม่วงเลิศ บอกเลยเลิศ ถึงไหนแล้ววะ พูดไปพูดมาแม่งงงเอง นะคุณคาเมดะเขาก็ไปเล่าให้เมียฟังว่าทำไมภรรยาเขาบอกว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงใช้กระเป๋าสตางค์รูปทรงแบบนี้กันทุกคน หลังจากที่เล่าให้ภรรยาฟังในช่วงวันเกิดของคุณคาเมดะภรรยาก็ได้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ให้เป็นของขวัญคุณคาเมดะหลังจากนั้นไม่นานงานใหญ่ๆก็เข้ามาหา คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้คุณคาเมดะ เขาบอกว่ามีกฎอยู่ 2-3 กฎกฎแรกก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ส่วน ให้ของขวัญตัวเองหรือว่าจะซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักอย่าลืมคำนึงในเรื่องของกฎคูณ200หมายความว่าให้เอาราคากระเป๋าคูณ200นั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้กฎข้อที่2กระเป๋าต้องเป็นทรงยาวแบบนี้เสมอ กระเป๋ารูปทรงที่ไม่ดีที่สุดก็คือกระเป๋าสตางค์ทรงพับ หลังจากที่อาจารย์เนี่ยอ่านจนเข้าอกเข้าใจก็ตัดสินใจว่าโอเค ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย แม่งไม่มีอะไรดีเลยว่ะเล่นดนตรีปี้เมาแล้วก็เลื่อยเปื่อย ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนั้นลูกสอง ตัดสินใจว่าจะเอาเงิน เดือน ส่วนหนึ่งเนี่ย อาจารย์รายได้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทจะดึงออกมา 20,000 เพื่อจะซื้อกระเป๋าสตางค์ด้วยความเชื่อว่ากระเป๋าจะเรียกทรัพย์ให้กับเราได้ ก็ตัดสินใจหลังจากอ่านเสร็จแล้วอาจารย์ก็วันรุ่งขึ้นไม่ถึงวันรุ่งขึ้นในช่วงปลายเดือนเนี่ยเงินเดือนจะออกอาจารย์ก็กดเงินออกมาซื้อกระเป๋าที่เซ็นทรัลพระราม 9หลังจากนั้นชีวิตยับ เยินมากเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เกิดอะไรขึ้น ไม่มีจะแดก เอาตรงๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราเอาเงิน ส่วนที่จะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่ามาใช้ก่อน1 เดือน2 เดือน3 เดือนไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์เลย แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มันใจจะขาดให้ได้ อาจารย์ตัดสินใจเอาเสื้อผ้าของอาจารย์เนี่ยในตู้เนี่ย 80% สมัยตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยไปขายที่ตลาดปัฐวิกรณ์เป็น เสื้อผ้ามือสอง ไม่ถึง15 นาทีขายหมดเกลี้ยง เพราะอะไรจะเทพเสื้อผ้าแต่ละตัวเป็นเสื้อแบรนด์ทั้งนั้นที่ใครๆก็รู้จักในห้าง หลังจากนั้นอาจารย์ก็นำเงินส่วนนี้แหละไปต่อยอดโดยการซื้อเสื้อผ้ามือสองร้านเจนา อยู่ ใกล้ๆปากกรอก ก็ใส่เป้ไปแล้วก็เอาไปขายที่ ร้านที่อาจารย์ทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการเจ้าของร้านแถบนั้นเนี่ยที่รู้จักอาจารย์นั้นโดนหมด อาจารย์จะทำ research ก่อนต้องดูก่อน เอวเท่าไหร่ ถามเลยเอวเท่าไหร่ รู้และชอบรีวายรู้นะว่าชอบรีวายทั้งแก๊งเลยลูกน้องด้วยเจ้าของร้านด้วย เอวเท่าไหร่ เกงทหารด้วยเนี่ยชอบอาจารย์ก็ไปหาเสื้อผ้ามือสองนี่แหละแล้วก็เอาไปขายก็ได้กำไรก็อยู่ได้แต่สิ่งที่มันมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจารย์คือช่วงผ่าน6 เดือนไปแล้วเข้าเดือนที่7เพื่อนอาจารย์ที่ชื่อว่าเจ้ายะหรือว่าเฮียยะ มันก็โทรมาหาอาจารย์ชวนอาจารย์ทำ YouTube คุยกันไทยโทรศัพท์สักพักเดียวแล้วมันบอกได้เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน มันก็ขับรถมา2 คนกับเมียมันมานั่งสอนอาจารย์ทำ YouTube จากวันนั้นจนถึงวันนี้ จากคนที่ไม่เคย รู้จักเรื่องของ YouTube เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในคอมพิวเตอร์ สุดท้ายการทำซ้ำบ่อยๆมันทำให้เราเก่งขึ้น อาจารย์เทพและปลุกเสกหรือยัง ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษกเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเอาเป็นว่า ถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน ใครอยากจะประหยัดซื้อของแพงใช้ไปเลย อะไรที่ใช้นานๆใช้ซื้อของแพงใช้ไปเลยแล้วถ้าวันนี้ ซื้อให้คนที่เรารักนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อ จะเป็นมงคลยิ่ง จะอาจารย์เทพแล้วใช้เมื่อไหร่ดีใช้เมื่อไหร่ดีดีขนาดเนี้ยใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวย ทุกใบ ได้ร่วมทำบุญกับโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการด้วย ปีนี้ ช่วงหลังจากนี้อาจารย์จะนำเงินบุญทั้งหมดไปซื้อรถวีลแชร์แล้วเอาไปส่งให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง อันนี้คือตั้งเป้าไว้เลยตั้งหลักไว้อยู่100 คัน นะ100 คันแล้วทุกๆใบของกระเป๋าก็ได้ทำบุญ ร่วมกับ อาจารย์ด้วยพวกเราก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยท่านใดอยากจะทำบุญร่วมกันซื้อรถวีลแชร์ ก็ตามนี้ 1208980765 จะเปลี่ยนอีกกี่รัฐบาล มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา นะเพราะฉะนั้น เราจะมีกินได้หรือว่าเราจะมีสุขหรือมีทุกข์อยู่ที่ตัวเราส่วนหนึ่งมากๆ 90% มาจากเราอีก 10% เขาอาจจะมีการออกแบบอะไรที่มันดีขึ้น เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษอาจารย์เราขอให้ชาวราศีนี้ ขอให้โชคชะตาดวงชะตาจงพบแต่ความสว่างไสว ได้เจอคนที่ถูกใจได้คู่ครองที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาที่รักขา